สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมาริเด้อค่ะ มื้อนี้มาริจะมาเพาะ อ่า บักพริกกะเหรี่ยงแหมค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งเด้อค่ะว่าตั้งแต่ปลูก ตั้งแต่ปลูกจน จนถึงมันงอกน่ะมันใช้เวลาหลายปานใดเด้อค่ะ เดี๋ยวมาริจะถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ลองมาเบิ่งมาชมกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นดินที่ผสมไว้ค่ะ จะมีหลายอย่างเด้อค่ะ มันเป็นดินของต้นบอนหูช้างด่างเหลืองไหมค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ จะเป็นถาดเพาะของมะลินะคะ ลองเบิ่งนะคะ ดีกว่าเอาถิ้มค่ะ ลองเอามาใส่ดิน เอาใส่ดินที่เราผสมนะคะ ไว้ แล้วมาเพาะเบิ่งนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็มะลิก็จะเจาะรูนะคะ เอาเมล็ดลง เดี๋ยวสิเจาะรูไว้ทุกรูเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเมล็ดลงค่ะ เจาะเป็นรูเป็นรูไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มะลิจะเอาเม็ดพริกนะคะ ที่ไปขอมา ไปขอเพิ่นมานะคะ ไปขอเพิ่นมา จะเอามาใส่ในถาดนี้นะคะ แล้วก็มารอเบิ่งค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบหกมกราหกห้าเด้อค่ะ จะมารอเบิ่งว่ามื้อนี้ฮอดจักมื้อมันถึงจะงอกเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง นี่คือเราใส่เมล็ดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กบเรียบร้อยค่ะ ก็จะมาฉีดน้ำนะคะ ฉีดน้ำแล้วก็มาดูกันนะคะว่าจะเกิดทุกเม็ดบ่ แต่คาดว่าน่าจะบ่เกิดทุกเม็ด แต่ว่าก็น่าจะได้หลายอยู่นะคะ อยู่นี่จะมีถาด ถาดหนึ่งจะใส่สองเมล็ดนะคะ อีกถาดหนึ่งก็จะมีใส่แจมสามนำ <laughs> เพราะว่าถ้าใส่หลายก็ย้านดินต้นไม้เพิ่นหมดค่ะ นี่ฉีดน้ำนะคะ หลังจากเพาะไปได้สิบเจ็ดมื้อเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ อ่า บักพริกเรานะคะ บักพริกกะเหรี่ยงน้อยนะคะ ขึ้นเกือบทุกหลุมนะคะ แต่ก็จะมีบางหลุมที่ยังบ่ทันได้งอกนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะค่ะ ก็จะมีต้น มีหลุมหนึ่ง สามต้นแหน่ สองต้นแหน่ ต้นหนึ่งแหน่ แต่ว่ามันจะมีข้อหนึ่งที่ว่าบ่เข้าใจคือกันค่ะ เพราะมันจะมีต้นที่ว่าอยู่อยู่มันก็เหี่ยวตายแบบนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะค่ะ อันผู้ใดรู้ก็แนะนำได้เด้อค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆก็เกิดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากที่เราเพาะจากเมล็ดสุกของมันเองนะคะ ก็เหลือให้น้องใหญ่กว่านี้นะคะ จะลงแปลงปลูกอะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งกันนะคะ ว่าปลูกจากเมล็ดนี่เกิดดีนะคะพี่น้อง เกิดดีสวยงาม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของมารินะคะ ที่เอามาให้พี่น้องปองปายทุกคนได้เบิ่งกันนะคะ ว่าการปลูกเม็ดพริกจากเม็ดสุกของมันนะคะ มันจากการงอกของมันจะดีบ่ดีปานใดนะคะ ก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะคะ ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ เก้าสิบ เกือบร้อย <laughs> เกือบร้อยเลยค่ะ ที่ว่างอกนะคะ ก็รอให้น้องโต โตกว่านี้ถึงจะเอาไปลงแปลงได้นะคะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และก็ติดตามให้มารีด้วยนะคะ มื้อนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สนับสนุนกันได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมีแนว แนวใดที่ว่าจะมาเป็นความรู้ให้พี่น้องอีกได้ก็จะเอามาลงเรื่อยๆเด้อค่ะ จั่งใดก็ขอคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ